รายการคุยแซบโชว์วันนี้คุยกับเจจินไตและบีอิสราวันพร้อมด้วยลูกสาวน้องพลอยเจที่ตอนนี้ทั้งครอบครัวกลับมาอยู่ไทยถาวรแล้ว พร้อมเปิดชีวิตครอบครัวหลังไปตั้งรกรากใช้ชีวิตที่อเมริกานานกว่า 2 ปีบอกเลยว่า เกือบทำให้ชีวิตครอบครัวไปไม่รอดเผยสาเหตุอะไรที่ทำให้ตัดสินใจกลับมาอยู่เมืองไทย ครอบครัวนี้อยู่มาวันหนึ่งตัดสินใจย้ายจากเมืองไทยไปอยู่อเมริกา เกิดเหตุการณ์อะไรถึงไปทั้งครอบครัว เจจินไต เมื่อ 3 ปีที่แล้วเรื่องแรกคือโควิด บี ตอนนั้นลูกเรียนออนไลน์อย่างเดียวอยู่บ้านมากกว่า 6 เดือนมันนานจังเลยสงสารลูก เจจินไต พออยู่ในออนไลน์เขาไม่มีสมาธิที่จะเรียนออนไลน์เพื่อนที่อยู่อเมริกาก็เลยแนะนำว่า ไม่ลองให้มาเรียนที่อเมริกา เพราะที่อเมริกามันผ่านช่วงพีคของโควิดมาแล้ว เด็กๆที่เรียนที่นั่นสามารถไปโรงเรียนได้แล้ว แต่ที่ไทยกำลังพีคเลยเราก็คุยกันว่า เราจะไปลงทุนทำอะไรได้บ้างเราเคยทำร้านอาหารอยู่แล้วว่างั้น เราไปลงทุนที่นั่นเราสามารถใช้วีซ่าอีก สองลูกก็จะไปเรียนที่นั่นได้ก็เลยตัดสินใจไป เริ่มแรกเลยคือการศึกษาของพลอยเจก่อน เจจินไต ใช่เขาไม่สามารถที่จะอยู่กับจอได้เขาไม่มีสมาธิ ที่จะเรียนออนไลน์ได้จากเรียนออนไลน์เป็นออกนอกบ้านไม่ได้แล้วห้างปิดสวนสาธารณะปิดเราไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วงานก็ถูกระงับไปเรื่อยๆ วางแผนณตอนนั้นเห็นว่ามีละครค้างอยู่ เจจินไต ตอนนั้นถ่ายอยู่ 8 เรื่องเราแจ้งทางผู้จัดหมดเลยว่าผมมีเวลาอีก 10 เดือนผมจะบินวันที่ 15 พฤศจิกายนนะให้เวลา 10 เดือนเลย เพราะช่วงนั้นพอเริ่มถ่ายกองก็ทำงานกันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีนักแสดงคนนี้ติดคนนั้นติดพอติด ก็ต้องกักตัว 14 วันเราก็ต้องมีไทม์ไลน์ที่ต้องเดินทางก็เลยแจ้งสุดท้ายเขาก็ปรับบทให้ผมตายหมดเลย 6 เรื่องเรื่องหนึ่งตกตึก อีกเรื่องเป็นบู๊โดนไม้แทงอกอีกเรื่องโดนยิงอีกเรื่องรถชน ตอนนั้นอยากไปไหม พลอยเจ อยากไปค่ะหนูอยากไปเจอเพื่อนหนูแล้วก็อยากขึ้นเครื่องบิน พอขึ้นเครื่องบิน 24 ชั่วโมงเป็นยังไง พลอยเจ ไม่สนุกแล้วค่ะ ก่อนจะไปก็ต้องเริ่มวางแผนเริ่มขายของขายอะไรบ้าง เจจินไต ตอนนั้นขายรถขายที่ขายคอนโด บี ขายทุกอย่างเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องย้ายจะไม่มีใครดูทรัพย์สินให้เรา เพราะว่าทางคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว เราต้องเคลียร์ตัวเองก่อนที่จะไปเพราะเราคิดว่าเราคงไม่ได้กลับมาแล้ว ณวันที่จะไปกะว่ารันยาวแล้ว บี ใช่ค่ะต้องยาวเลย เพราะเหมือนเราทิ้งทุกอย่างที่นี่แล้วเราตัดสินใจแล้วว่าเราทิ้งทุกอย่างที่นี่ เพื่อลูกได้ไปเรียนที่นู่นเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่มาก มีเวลาเตรียมตัวกันนานขนาดไหน เจจินไต คิดกันเป็นปีเหมือนกัน บี ถ้ามี plan เป็นปีแต่ตัดสินใจ เลยต้องแล้วประมาณไม่ถึง 2 เดือนดีประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง เจจินไต คาราคาซังมาเรื่อยๆเตรียมตัวคาราคาซังแล้วก็วางแผนเตรียมตัวพอถึงเวลามันโชเลย บี มันเป็นช่วงโควิดหนักๆพอดีโอเคต้องไปแล้วในตอนที่เราจะไปเราฝันว่า จะเป็นยังไงแล้วพอไปถึงมันเป็นอย่างที่เราฝันไหม B คือก่อนที่เราจะไปอยู่จริงๆเราก็ลองไปอยู่สักเดือนหนึ่งอารมณ์เหมือนไปเที่ยวไปลองอยู่เจจินไตไป survey ก่อนแล้วก็ไปดูว่าเราจะอยู่อย่างนี้นะโรงเรียนจะเป็นอย่างนี้แต่เราไปสั้นประมาณเดือนหนึ่ง B ตอนไป survey เราอยู่ได้นะคือยังไงมันก็ไม่เหมือนอยู่จริงเนอะ แต่เราไม่รู้ว่ายังไงแต่พอเราไปอยู่จริงมันไม่เหมือนเลยมันแย่มากๆนะความที่เราต้องปรับตัวหลายอย่างทั้งตัวเราเองด้วยทั้งลูกด้วยสิ่งแวดล้อมสังคมตอนไปตอนแรกบ้านยังไม่มีต้องไปแชร์เขาอยู่ด้วย เจจินไตใช่แต่ว่าแชร์ในองค์กรเพราะว่าร้านอาหารจะมีหลายสาขาเรามีอยู่2สาขาที่เราไปลงทุนใหม่ ตรงนั้นเป็นสำนักงานใหญ่แล้วเราก็แชร์กับ partner ก็คือไปอยู่รวมก่อนซื้อบ้านที่โน่นไม่ง่ายมันต้องมี point มี credit score ไม่สามารถที่จะเอาเงินสดไปซื้อไม่ได้บ้านไปแชร์กับเขาแล้วรถก็ต้องดาวน์ 50% ก่อน B เรามีเงินที่พอจะซื้อได้แต่ซื้อไม่ได้เจจินไตเขาไม่ให้ซื้อสดด้วยนะเขาให้เราซื้อ เพื่อให้เราทำสกอร์ให้เราสร้างเครดิตขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะปูตัวเอง B ที่สำคัญวีซ่าด้วยถ้าเราไม่ใช่พลเมืองของเขาจริงๆหรือเป็นนักลงทุนที่มีระยะเวลาอยู่เขาก็ไม่ให้อะไรที่เป็นทรัพย์สมบัติเลยเจจินไตเพราะว่าตัววีซ่าที่ผมใช้ผมเป็นE2เป็นนักลงทุนมันอยู่ได้2ปี เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปซื้อรถเขามองว่าถ้า2ปีมันไม่ได้ต่อวีซ่าเขาจะทำยังไงก็เลยต้องสร้าง credit score ขึ้น แล้วที่ปรับตัวหนักสุดคือพลอยเจ เขาบอกว่าเป็นเด็กไทยเขาก็เลยไม่เล่นด้วยเริ่มมาผลักหนูแล้วก็เหมือนมาแกล้งหนูก็อยู่เฉยๆ B เหมือนบูลลี่เอเชียคุณพ่อคุณแม่ก็ไปโรงเรียนไปคุยกับคุณครูแต่ก็ไม่เกิดผล เจจินไต เขาก็รับเรื่องไว้ก็เป็นการติดต่อยากจะไปเจอครูก็ต้องมีอีเมลเป็นการนัดหมายล่วงหน้าไม่สามารถจะเดินไปแบบที่ไทยว่าคุณครูครับเรามีปัญหาอันนี้แล้วเคลียร์กันได้เลยโดนแกล้งอะไรบ้างพลอยเจ บางทีเขาก็เอากระดาษมาแปะกระเป๋าหนูเริ่มทำเกินไปแล้วหนูก็ร้องให้หนูก็ไม่ชอบเป็นอยู่ประมาณเดือนหนึ่งพ่อแม่ทำยังไง เจจินไตได้แต่ไปเจอครูอีเมลนัดเจอพอนัดเจอก็บอกว่ามีปัญหาแบบนี้เขาก็บอกว่า จะดูให้เขาบอกว่าแรกอย่างนี้ และเวลาเด็กทุกคนมาก็ปรับตัวแบบนี้ และอาจจะยังไม่ชินกับที่นี่ชีวิตคู่ก็ยากเหลือเกินไม่พูดกันเกือบครึ่งปี เจจินไตกดดันหลายๆอย่างมันเหมือนอยู่กันแค่3คนอยู่ที่นี่ยังช่วยเหลือกันได้มีเพื่อนผมเราเครียดเรื่องลูกเรื่องงานเรื่องวัฒนธรรมเรื่องสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนหมดเลยมันก็เลยตึงกันไปแล้วก็ไม่ได้คุยอยู่ๆก็ตื่นเช้ามาวันนี้ไม่คุยกันดีกว่าก็ไม่คุยกันยาว6เดือน เจจินไต เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรที่มันกดดันเราอยู่บ้างมันหลายๆอย่างมากที่มันรู้สึกว่าไม่คุยกันดีกว่าเป็นเพราะความเครียดมาไหมก่อนที่เราจะไปเราวาดฝันคิดว่าจะเป็นแบบหนึ่ง B ใช่ค่ะพอไปถึงแล้วมันไม่เหมือนเลยเจจินไต ชีวิตจริงมันคนละเรื่องหมดเลยมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดพลิกแพลงมันเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องมันเกิดขึ้นแต่ก็เป็นประสบการณ์ 6 เดือนพูดกันให้น้อยที่สุดทำยังไง เจจินไต จะเหลือแค่การสนทนาเกี่ยวกับลูกไม่ใช่ไม่พูดกันเลย บี เหลือแค่สนทนาว่าใครจะดูลูกยังไงใครจะไปรับไปส่งเพราะว่าต้องสลับกันตลอดเพราะความที่ทำงานหนักกันทั้งคู่อยู่ที่โน่นต้องช่วยกันทำงานซื้ออะไรลูกทานข้าวอะไรแค่นั้น ก็เกือบจะพังเหมือนกันนะ เจจินไต เกือบครับผมไม่เคยร้าวรานนานขนาดนั้นเลยพลอยเจรู้ไหมว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่คุยกันทำยังไงให้คุยกัน พลอยเจ รู้ขนูก็เอามือพ่อกับมือแม่มาจับกันขนูบอกว่าให้หมามีบอกไป love you daddy ให้ daddy บอก I love you หมามีบี เขาจะคอยมาถามว่าหมามีรัก daddy ไหมเขาจะพยายามเป็นกาวตลอดหรือบางทีเจอผู้ชายหมามีคนนี้หล่อไหมเราก็บอกว่าหล่อเขาก็จะโกรธเรามากหล่อได้ยังไงหมามี daddy หล่อกว่าตั้งเยอะเขาก็จะเป็นกาวใจอยากให้รักกันพลอยเจรู้ได้ยังไงว่าทำแบบนี้แล้วหมามีกับ daddy จะดีกัน พลอยเจ หนูทำได้ที่หนูจะทำได้ที่สุดเพื่อให้หมามีกับ daddy มารักกันค่ะเจจินไต เราก็เลยทบทวนตัวเองใหม่เพราะว่าผมกับบีก็เยอะแยะและสุดท้ายก็ต้องประคองเพราะว่าคนที่เจ็บปวดที่สุดคือลูกเราก็ลดกำแพงลงเข้าไปกอดไม่ต้องพูดอะไรเลยทำตัวใหม่ไม่มีมาคุยกันนะไม่ต้องความรู้สึกมันชัดมากการกลับมาครั้งนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ารักและแน่นแฟ้นกว่าเดิมไหม เจจินไตรักครับรักเลยครับเมื่อไหร่มันก็มีแค่เราสามคนที่ไปเจอประสายการครั้งนี้ไม่มีใครรู้ดีเท่าเราสองคนไม่รู้จะคุยกับใครแล้วเข้าใจเท่ากับเราสองคนมันแน่นแฟ้นเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเยอะ เลยเมื่อก่อนจะเป็นคนที่อะไรก็ได้ง่ายๆให้อภัยได้ตอนนอนนี้ก็คือไม่ใช่ไม่ได้ก็คือไม่ได้มันทำให้เราต่อเองถูกต้องในทุกเรื่องอย่าไปอ่อนแอจนเกินไปมันไม่มีจริงในความหวังดีที่เราคิดบี มันสอนอะไรเราเยอะมากเช่นตอนบีไปเราเป็นผู้หญิงเนอะเรารู้สึกเจ็บปวดมากเลยเหมือนเราย้ายครอบครัวมาเอาลูกมาต้องประคองลูกตัวเองก็ร้าวรานเหมือนกันในขณะที่ลูกเราต้องทำเหมือนไม่เป็นอะไรเขาก็รู้ยังไงก็ปิดเขาไม่มิดเพราะเขาโตแล้วมันเป็นความเจ็บปวดที่ทรมานทั้งที่ตอนอยู่ไทยเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครอบครัวเราปกติมากมันคิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไงสุดท้ายผ่านมาแล้วมันทำให้เราเรียนรู้นะสุดท้ายแล้วเป็นครอบครัวกันเราต้องฟังกันเยอะ เราต้องคุยกันเราจะเห็นคนอื่นมองคนอื่นหรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยเขาก็เรียนรู้ว่าครอบครัวสำคัญที่สุด2 ปีผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมาย2 ปีที่อยู่โมเมนต์ที่กลับไทยดีกว่ามีไหม เจจินไตคิดครับแต่รู้สึกว่ากำลังเรียนรู้กำลังทำทุกอย่างเองเป็นแล้วกำลังรู้ location ต่างๆเราก็บู๊กันหมดไปทำใบขับขี่ทำ ID เปิดบัญชีทุกอย่างที่เป็นธุรกรรมเราพยายามที่จะศึกษาเอง เพื่อที่ให้เข้าใจได้ไวตอนที่ไม่กลับมาเพราะรู้สึกว่าถ้ากลับมามันจะขาดช่วงเราก็เลยลากเต็ม2 ปี โดยที่ไม่กลับไทยเลยเราเข้าใจระบบการใช้ชีวิตแล้วได้ เวลากลับมาซัมเมอร์แล้วเขาปิดเทอมใหญ่ก็กลับมาหาแม่กัน จะกลับมาอยู่เลย หรือจะกลับมาแค่ซัมเมอร์เฉยๆ เจจินไต ตอนแรกตั้งใจมาซัมเมอร์เฉยๆ สุดท้ายแม่ผมได้ยินจากน้องมาเรื่อยๆว่าไม่สบายบีก็มีแม่คนเดียวเราก็มาตัดสินใจกันว่า เอายังไงดีถ้าไปรอบนี้อย่างที่บอกมันต้องไปยาวเราเป็น partner กับหุ้นส่วนอื่นๆ ตั้งใจว่า เราอยากจะมีร้านมีธุรกิจของเราแบบ 100%ซึ่งขั้นต่ำในการอยู่ต้องมี 5 ปีต้องตัดสินใจคิดว่า เอายังไงดีพอมาถามพลอยเจ พลอยเจไม่อยากไปแล้วอยากอยู่นี่งั้นก็จบเลย บี พอกลับมาเจอครอบครัวเจอคุณยายคุณย่า เขาคงอบอุ่นเขาคงมีความสุขมีเพื่อนที่นี่ไม่อยากกลับไปแล้ว พลอยเจ เพราะอะไรถึงไม่อยากกลับไปที่โน่น พลอยเจ หนูไม่อยากโดนเพื่อนแกล้งค่ะ เลยตัดสินใจบินกลับอเมริกาแล้วเคลียร์ทุกอย่าง เจจินไต ไม่ได้กลับเลยเพื่อนเขาส่งของมาชิปปิ้งมาอลังการเยอะแยะไปหมด คุณไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรที่ต้องเก็บหรือให้เพื่อนโกยให้หมด เจจินไต เก็บมาเยอะมาก บี เยอะมากกล่องประมาณ XXL ประมาณ 10 กล่องใหญ่มากหลายเดือนกว่าจะส่งหมดคือเราตัดใจแล้วเรารู้ว่าที่โน่นเราไม่มีความสุขเหมือนเรารู้สึกว่าเราอยู่ที่โน่นเหมือนเราอยู่ เพราะหน้าที่เราไม่มีความสนุกเลยเราไม่ได้ใช้ชีวิตเลยเรารู้สึกว่าเราอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วนี่กลับมาที่ไทยก็ไม่มีอะไรนะ แต่เราก็โอเคเรายังรู้สึกว่าที่นี่ทำใหม่ได้